อ่าเดี๋ยวมาดูประโยคที่หนึ่งนะคะ ดูอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้แมวอยู่ในอะไรคะ ในกล่องใช่ไหมคะเอาแมวเป็นไง แมวตัวอ้วน A fat cat. A fat cat. อันนี้อะไรคะ A box. A box. แมว แมวตัวอ้วนอยู่ในไหนคะ อยู่ในกล่อง อ่าอ่านตาม teacher I have a fat cat. I have a fat cat. ฉันมีแมวตัวอ้วน The fat cat is in a box. The fat cat is in a box. เจ้าแมวตัวอ้วนอยู่ในกล่อง อ้าว ประโยคที่สองนี่อะไรคะ นี่อะไร A frog. Frog, frog. A frog. A frog แปลว่าอะไรคะ แปลว่า กบ กบมันทำอะไร มัน hops. Hop ในไหน hop แปลว่ากระโดด Hop on a log. กระโดดอยู่ในขอนไม้นะคะอ้าวลองอ่านตาม teacher It is a big frog. It is a big frog. มันคือกบกบตัวใหญ่ The frog hops on a log. The frog hops on a log. เจ้ากบอยู่ไหนคะ กระโดดอยู่บนขอนไม้